เฮ้ย มึงใครเนี่ย
หลังเต้
โอ้ยเอาว่ะ
เต้หลังมึง อีกยิงเข้าหัวด้วยไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาไปไหนแล้ววะ
ออกว่าออกวงเนี่ยเต้อยู่ในนี่แหละเฮียเนี่ย
ไอ้เหี้ย มันอยู่หน้ากูชิบหายแล้ว โอ้โหแล้วกูว้าไปข้างล่าง <laughs> กูจะบ้า อ้า
ใครแท็กมึงว่า
ขอเสียงแบบดุดันหน่อยก๊อฟ
ดัง Ford Ranger Raptor ดูดันไม่เกรงใจใคร โอ้พระเจ้า Ford Ranger
โอ้ยมึงใครเนี่ย โอ้ย กูอยู่ไหนเนี่ย
กดอยู่บนเตียงอยู่ไหน ไม่เต็มจริงนั่นแหละ
ดุดันไม่เกรงใจใคร ก็แตกเฮ้ย เราล้ม
เอาไอ้ควายมึงโดนดาโดนนี่ไปแล้วไอ้เหี้ยนี่ไงล่ะไอ้เหี้ย ดุดันไม่เกรงใจใคร
แม่งเอ้ยแม่งตายพอดี
สัตว์ โดนกูปาอันนี้ไปเต้ไอ้เหี้ย
ว้าย เฮ้ยเพื่อนโดนก็ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปช่วย
เหี้ย
Fuck Ranger โอ้ยเหี้ยกูโดนใบ ดูดันไม่เกรงใจใคร
โอ้ยแม่ลูกสองสองที่นัดไอ้เหี้ย เออเต้ติดแล้วไอ้เหี้ยติดแล้วยิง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 
อ้าวโดนกูดิเฮียมึงโดนกูดิโดนอ่ะ
เอ้า
เฮ้ย แม่งหายต่อหน้ากูเลยสักอะไรไปต่อยเลย โอ้ย มึงใครเนี่ยไอ้เฮีย
เหี้ย
รอล้ม
เหี้ยโง่
สวย สวยก๊อฟ
ควยไรควยไรเหี้ยมาดิ
แบกจัด
เต้เอาไปจริง
เอาไอ้สัตว์ตกเฮีย
เล่นมุกขึ้นไหมมึงเนี่ย
ซื้อสูงไปหน่อยขึ้นสูงไปหน่อย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
ยังคนเข้าเลยเหี้ย ยังคนเข้าเลยเหี้ย
โอ้ย ตายไปตายเว้ย วาฮาร่าเพื่อวาฮาร่าไปก๊อฟ
X-Men พ่อมึงนี่เป็นนักยิงจริง
เฮ้ย เอ้าไอ้เหี้ยวันนี้ ไอ้ก๊อฟ เออ ปั๊ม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  ซัดยิงไม่โดนเลย วู้ฮู้ เฮ้ยเฮีย ไอ้คุยไอ้พ่อมึงไงเยอะเกินไอ้เฮีย เย็ดแค่ทะลุประตูมาเลยสัตว์ปิงโคตรปิง โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยมี
ไอ้เฮียนี่แม่งโอ้ยยึดแม่
ก่อแตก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 
กูอยากจะพูดนะว่าไอ้เฮียนี่แม่งไม่รู้จักวิต่ำที่สูงแต่กูจะตายไอ้เฮีย
ตุ้ม ไม่โดน เฮ้ยลงเฮ้ย ลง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  ล้ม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  ล้มล้มล้ม ล้ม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 
หลังจากนั้น
เตะ
เฮ้ยเฮียไม่โดนเลยสัตว์
<laughs> เออไอ้เฮียเตะไม่ขึ้น
เฮ้ยไม่โดนเลยเฮ้ยฮัลโหล
เตะไม่ขึ้น ขวา
<laughs> ไม่โดนเลยเฮีย เออ เออ
เอ้า ไอ้หน้าเฮีย
มันมีลมมันโดดได้ดิอย่างเงี้ยลองมันก็
มึงเคยโดดเหรอเต้
ไม่เคย
มึงลองเมียนติปะล่ะ
มี
มึงใช้ได้ป่าวะ
ให้กูลองปะล่ะ
เฮีย ตัวจุดเกิดอย่างไกลเต้สัตว์เฮ้ย ได้อยู่นะ
เฮ้ยบินได้
เอ้ย ลงหนึ่ง ลงสอง
โอ้ยโอ้ยก็หลัง
ลงสาม ลงสี่
สวยก็ ล่วงห้า กูเนี่ย เอ้ยหวัดดีวัยรุ่น
เอาไปยิงมึงไม่โดน
เอา สับยิงเพื่อนกูอยู่ไหน
โอ้ยเฮียเกือบตายไอ้เฮียโอ้โหไอ้สัตว์ ลูกไอ้เฮีย
โอ้ย
เตะระเบิดนะครับมึง
ลาก่อนเพื่อน เฮ้ยก๊อฟเฮ้ย skin เติม skin เติม skin เติมก๊อฟ skin เติม skin เติม skin เติม <coughs> สวยก๊อฟสวย
ไอ้สัตว์เอ้ยมีเกาะอะไรเต้ดูเกาะนี่
ตื่นมาแล้ววิ่งออกไปก่อน โอ้ย เหี้ยระเบิด มันโดดมันโดดมันโดดขึ้น เหี้ยโดนดูด ระเบิดโอ้
กูไม่โดน
ช่วยด้วยก๊อฟโอ้ โอ้เลือดกู โอ้ยอย่าเพิ่งดูดกู โอ้ยดูดกูอีกแล้วไอ้เหี้ยไอ้โรคจิต อยู่ข้างบนหมดเลยครับสองคน
อ๋อเฮีย
อ๋อโดนฟิเชอร์เหี้ย
ไอ้เต้
เออ เงยเอาวะ
ที่อะไรเนี่ย คนเดียวกูก็กูกดพวกมึงอะไม่ดีไม่ดีที่กูคนเดียวกูก็กดพวกมึงอะ พวกหนัง อู้ยดุดันแบบไม่เกรงใจ
เฮ้ย
Ford Ranger
มาละมามาละมา โอ้ยเจ็ดเค
ไอ้เหี้ย
อุ้ยจะตายแล้ว
แม่งเกือบตายเหมือนกันนี่
เออนั่นแหละไม่ใช่นั่นแหละที่มันยิงกู เอาโอ้
อ๋อ
มาหัน
อ๋อเหี้ยอะไรวะไอ้
ก็อย่าตายก็
เตะมาแล้วมาแล้วมาแล้วเตะมาแล้ว ต่อยมันต่อยมันเตะต่อยมันตีโดนต่อยมัน
ไอ้ควายอ้า
โดนต่อย ผัดหนักผัด
โอ้ยไอ้เหี้ย มึงใครวะไอ้สัส
คุยอะไรสัน
อ้าวโอ้ยยัดเข้
เกือบอ้าวเกือบตาย
เกือบตาย ก๊อฟหนีออกมาข้างนอก เออ เฮ้ยมึงใครไม่รู้
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อ้าว โอ้
ยึดทะลุไอ้สัตว์แม่งทะลุโอ้ my god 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 โอ้ my god
เฮ้ยเฮีย ไอสัตว์อย่ามายุ่งกู
โอ้ my god
อ้า
โอ้ my god
ลง finisher
เออดิเหี้ย
เพื่อนบอกว่าให้ลงที่เดิมและเราจะเก่งขึ้น
เมื่อเราลงที่เดิมเราจะเก่งขึ้น เมื่อเราย้ายที่เราจะกากลง
จัดไป จัดไป
โอ้โหเย็ดแม่มึงยังตามมาเย็ดหน้ากูอีก
5 4 3 2 1ชั้นไหนอะ
ชั้นสามงั้นชั้นสามชั้นสามชั้นสาม
ชั้นสาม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  โอเค
เฮ้ยชั้นสามมันปิด
ชั้นสามเต็มเลยเฮีย
เอาไอ้สัส เต็มเลยเหี้ย
โอ้โห
อันนี้เร็วไอ้เหี้ย
กูยิงเฮียเลยกูเนี่ยไอสัตว์เอ้ยไปละ เฮ้ย
โอ้ ไอ้เหี้ย
ว้าว เดือดแม่งโอ้ย กูจะไปข้างบนดิคุย
เต้มาลงมาแล้ว
เฮ
ตายแล้วตาย้แล้ว
ย
ไอ้เหี้ย
ไม่โดนเลยสัส
ยังไม่โดนเลยเห็นไหม
โหทุเรศชิบหายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูเรียก
ทำไมแม่งอยู่กันสามคนเลยไวะไอ้สัตว์แล้วได้ปืนทุกคนเลยไอ้เหี้ย
เออ
ลงมาลงมา
กูเหลือจะเชื่อเลยไอ้สัตว์ เฮ้ยอะไรอะ มาถึงนู้น
โอ้สไปเดอร์แมน
อย่าเดินมาตายกองที่เดียวกูเลย
สไปเดอร์แมน
เต้
เออ
อ้าวเฮียนอนไปดีสัตว์
มึงใครเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอามันออกไปอ่ะเอามันออกไปอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้
<laughs>
เฮ้ยไปเกาะไหนวะ
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่หลังมึงมันอยู่หลังมึงไอ้อาร์ตเดี๋ยววิ่ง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  เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย วัก
เฮ้ยไอ้เหี้ย มันขึ้นมาสามตัวเลยไอ้สัตว์ พิษข้างล่างพิษข้างล่างไอ้เต้ไอ้เต้
โอ้โห ตากู
มึงฆ่ากู
กลายเป็นกล่องมาสิเฮีย
โว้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 
กำลังไปกำลังไปกำลังไป เฮ้ยขึ้นไปสิ
โอ้โหเหี้ยโอ้ my
แต่ตรงนี้เต้ไอ้เหี้ยมันชุบเพื่อนเรา
อืม
เหี้ยกูฟินเลย
เต้กูบังอยู่เต้กูบังอยู่ไอ้
อ้า ก๊อฟ
อุ้ย เป็นเหี้ยอะไรกับกูวะไอ้ตึก
หัวชุ่มกันละ
ไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ยกูไม่ทันทำเหี้ยอะไรเลยสัตว์
finisher เพื่อนกูทำเฮียอะไรไอเด็กเฮีย โอ้ยระเบิด
ฟิเชียมันดิ ไอ้เต้ finisher มัน
หนึ่งครับ
ไอ้เต้มันจะ finisher กูไอ้เต้
คุยอะไรศาสตร์แอดลุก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  finisher มันลุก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 ขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา finisher มันลุกขึ้นมา
finisher มันดิ finisher มันดิ finisher มันก่อนดิ ชุบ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 
finisher มัน
กูขอสองตัวเหี้ยนี่เลยกูขอสองตัวเหี้ยนี่เลย
ได้เพื่อน
แล้วกูอะ
เรื่องของมึง อยู่ตรงนั้นไปก่อน
ไอ้เหี้ย
อาอยู่นี่อาอยู่นี่อยู่นี่อาอยู่นี่
ไอ้เหี้ยมันนี่ดิสัตว์ ไอ้สัตว์ทำห้าวไอ้เหี้ย
แล้วกูใจนิ่งไง แล้วกูใจนิ่งชูเพื่อนกูเลย
กูมาไงแล้วกูมาไง
แล้วกูใจนิ่งเลยชูเพื่อนกูมา
กูมาไง
ไอ้กูขึ้นไปไม่ได้
แต่กูไงกูเล่นกูโดนเล่นไงกูโดนเล่นไงกูโดนเล่นไง
ไอ้ก๊อฟเรามาทำไอ้เหี้ยอะไร
ไอ้สัตว์
อุ้ย
อุ้ย
ข่วยเลยอ่ะ
เอ้ยสวย
อ้า
เห็นป่ะเราคือเราเก็บไปได้